โอ้ พ้อจุดเด็ดครับ พ้อจุดเด็ด นี่แหละที่ต้องการ เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งเขา นี่เห็ดหางนกยูง เห็ดเผิ้งหางนกยูงเนาะ เนี่ย หม่องมันเคยเกิดปีกายเนี่ย มาแล้วครับ โอ้ นี่ละ นี่ละ โชคแล้ว นี่เด้อ เบิ่งดอกมัน โอ้ พี่น้อง สาม สามเด้อ สาม เดี๋ยวดอกน้อยเพิ่งเก็บ สามเนาะ เบิ่งดอกนี่งามๆ เลย ปาด มีดเอาไว้อยู่ สี่ เบิ่งดอกงามๆ เลย ปีกายนี่มาเก็บนี่นะครับ สี่ สี่เด้อ ห้า นี่นุ่มๆ บ่นุ่มบ่ได้ ไว้อันหมดเลีย เบิ่งใต้นี่ครับ สาม สี่ ห้า เอ้า ลืมนับ หก โอ้ หมู่นี่พอแกงแล้ว หกแล้วครับ หกแล้ว มาถ่ายเนาะ เจ็ด นั่งสบายใจเฉิบ มาแล้วปะเนี่ย เจ็ด โอ้ย ไวเนี่ยเด้อพี่น้อง เจ็ด สี่ แปด โอ้ แต่แปดนี่ก็พอแกงแล้วเนี่ย เต็มหม้อละ เอามานี่เห็ดข้าวแป้งสิบ่เก็บเด้อมื้อนี้ <laughs> เอามาเห็ดหน้าขาวสิบ่เก็บแล้ว มันมุ่นครับ มันมุ่น บ่แม่นหยังดอก มันบอด มันใส่อยู่ฮอดบ้านมันแตก แนวใส่ออกมาพอดี หมู่นี่แหม แปด แปดดอก คักๆ เลย นี่บ่ แปดดอกครับ แปดดอก โอ้ โอ้ อยากซูมให้เบิ่งเด้ เบิ่งพี่น้องพุ้นล่ะ ยังไร้ซ่าอยู่ เห็ดข้าวแป้งครับ เห็ดข้าวแป้ง เห็ดหน้าขาว บ้านผมเอิ้น อยู่ตรงที่เพิ่นเอิ้น บ้านเอิ้นเห็ดข้าวแป้ง นี่แหละป่ามันแหละเนี่ย ปีกายนี่ครับเก็บอยู่เนี่ย เบิ่ง เบิ่งครับ เอาพอได้บ่เนี่ย ส่ำนี้ละพอได้อัพให้เบิ่ง เดี๋ยววันนี้สิเปิดละ ตอนยอดรวมครับ มันยังมีอีกอยู่ดอกเนี่ย มันถ่ายรูปแล้วนะ แล้วยอดรวมได้ส่ำใด มันมานนะ มันมาน มาแลง แกงแซ่บ ผักอีตู่กำลังงามนะ เอาเด้อ